แต่อยากหุ่นดีด้วย อยากกินเยอะ แต่ก็ไม่อยากอ้วน มาลอง สาม เทคนิคนี้ดูครับ เทคนิคที่ หนึ่งคำนวณแคลอรี่ให้เป็น รู้ไหมเรากินเยอะได้ ถ้ารู้จักคำนวณแคลอรี่ เลือกอาหารที่แคลน้อย แต่โปรตีนสูง อิ่มนานไม่ทำให้อ้วนครับ เทคนิคที่ สอง ออกกำลังกายเพื่อทำให้ร่างกายเผาผลาญได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกินได้เยอะขึ้น คุณก็ต้องออกกำลังกายให้มากขึ้น เพื่อที่จะร่างกายของคุณเนี่ยเผาผลาญได้มากขึ้นนั่นเองครับ เทคนิคที่ สาม แบ่งมื้ออาหารให้เหมาะสม แทนที่จะกิน สองถึงสาม มื้อใหญ่นะครับ ลองกระจายมื้อให้มากขึ้นครับ เป็น สี่ถึงห้า มื้อดูครับ ช่วยคุมหิว คุมแคล กินได้เยอะขึ้น แต่ไม่อ้วนด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากกินให้ได้เยอะขึ้น คุมแคลให้ได้ภายใน หนึ่ง วัน คุณลองทานแบบปกติ สอง มื้อ อีก หนึ่ง มื้อ กินแบบ healthy ดูครับสำหรับผมอีก หนึ่ง มื้อที่กินแบบ healthy ผมจะเลือกทานเป็น Fish Meal และวีแกนโปรตีนควบคู่กันครับ ช่วยทำให้รูปร่างดีและโปรตีนถึงด้วย
ฟิตมิลหนึ่งซองเท่ากับ หนึ่ง มื้อ อิ่มแบบพอดี สารอาหารครบ และมีใยอาหาร วีแกนโปรตีน โปรตีนคุณภาพสูงจากพืช มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน อร่อย หอมกลิ่นมอลต์จับคู่กัน รูปร่างดี อิ่มอร่อย และไม่อ้วนด้วยครับ
วิธีทานง่ายมากครับ เทผสมกันกับน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็น สี่ร้อย มิลลิลิตร shake แล้วดื่ม ทานคู่กันรูปร่างดี โปรตีนถึง มีสารอาหารครบ อิ่มอร่อย อยู่ท้อง ให้พลังงานพอดีต่อการเผาผลาญ ไม่สะสมเป็นไขมันส่วนเกิน และที่สำคัญโปรตีนเพียงพอสำหรับหนึ่งมื้อแน่นอนครับ สรุปนะครับ คุณกินเยอะได้ แต่ต้องกินให้เป็น และอย่าลืมออกกำลังกาย